สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็อยู่ในหน้าเกมของ เก้าสิบเก้า คืนในป่านั่นเองทุกคนนะครับและคลิปวิดีโอนี้นะครับ พี่จะพามาเล่นแบบไม่ตัดไม้เว้ยทุกคนบอกเลยว่าใช้ชีวิตลำบากมากๆ <laughs> มึงจะเล่นยังไงวะมึงไม่ตัดไม้อะใช่ไหมแล้วมึงจะสร้างกำแพงยังไงอะใช่ไหมอ่ะสงสัยกันแล้วใช่ไหมก็รับชมคลิปให้จบละกันท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่ได้รับรางวัล ไอ ดี ไซบอร์ก ห้า ไอ ดี จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปดูผลการติดตามด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนๆก็ได้นะ ถ้าไม่มารับ ไอ ดี ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พี่จะจับฉลากใหม่นะครับ ก็คือพี่จับฉลากให้แล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่าพี่แจกไม่จริงอีกนะจังหวะนี้นะครับ คือคลิปไหนที่พี่บอกว่าพี่แจกคือพี่ก็แจกจริงนะ แต่ว่าพวกเองอ่ะ พวกน้องๆเนี่ยไม่ยอมมาติดตามว่าเฮ้ยใครได้รับ ไอ ดี ใครได้รับรางวัลไป พี่ก็เลยต้องจับฉลากใหม่นะครับ เพื่อที่จะรันให้คนต่อไปนั่นเองนะผู้ชมนะครับ และแน่นอนนะครับ ไอ ดี ที่พี่เอามาเล่นใน ไอ ดี นี้นะครับ มันก็เป็น ไอ ดี แจกอีกเหมือนกัน มีเพชรอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย เพชร มีอาชีพไซบอร์ก พี่กะว่าจะปั้นวันให้ได้ประมาณ สองพัน วันนะครับ แล้วก็มาทำคลิปรีวิวอีกทีนึง แล้วก็เอาไปแจก ถ้าใครอยากได้ก็ติดตามเอาไว้แล้วกันทุกคน อ่ะ เราไปรับชมตัวเกมกันดีกว่าครับ ไปลุย เกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะทำ challenge โดยจะไม่ตัดไม้สักต้นนะครับ แต่ว่าเราใส่ฐานเข้าไปแล้วหนึ่งก้อน แต่มันไม่ยอมเป็นเลเวลสองว่ะท่านผู้ชม <laughs> เราก็ต้องนะครับ ให้ผู้ช่วยของเราเนี่ยตัดไม้สักหนึ่งต้นนะ ที่จะเอามายัดใส่กองฟืนให้กองฟืนเราเลเวลสองเพื่อที่จะออกฟาร์มได้นั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้ตัดละกันเนาะ <laughs> อ่ะ ตัดมาหนึ่งต้นแล้วครับ เออ ถ้าไม่ตัดก็คือเล่นไม่ได้อะเกมเนี้ยนะ อ่ะ ตัดหนึ่งต้นพอนะฮะ อ่ะ หนึ่งต้นไปลุย เอาไปยัดใส่กองไฟครับ ตอนนี้กองไฟเราเลเวลสองแล้วทุกผู้ชม ออกฟาร์มได้แล้วครับจังหวะนี้ อ่ะ ออกฟาร์มเลย เฮ้ย ไอโบปอกคอแดง วิ่งไปวิ่งมาก็เจอเลยว่ะ แล้วจะมืดแล้วด้วย นี่ไงโดนเข้าไปเลยหนึ่งเม็ด วิ่งก่อน วิ่งวนก่อน รอ <laughs> รอพลังงานชาร์จเต็มก่อนนะครับ แล้วก็เป้งไปอีกหนึ่งเม็ด เป็นไง เนื้อสวรรค์ตกมาเต็มพื้นเลยคุณผู้ชม อ่ะ ก็คือแผนที่เรายังไม่เปิดเลยนะครับ ก็ยังเข้าไปช่วยไม่ได้สำหรับเด็กคนที่หนึ่งก็กองกองไว้ก่อน อ่ะ กระเป๋าเราก็เต็มแล้วตอนนี้ หยิบอะไรได้ก็หยิบไป ใส่เข้าไป เฮ้ย ได้อยู่มั้ง ใส่เข้าไปอีก โอเค กองไฟเลเวลสามแล้วครับตอนนี้นะฮะ อ่ะ เครื่องบงเครื่องบดใส่เข้าไปฮะ เราจะไม่ตัดไม้เพราะฉะนั้นนะครับพวกเก้าอี้ที่เก็บได้จากบ้าน พวกกองไม้นะครับห้ามเอาใส่เครื่องบดเลยเด็ดขาดนะเกมนี้นะ <laughs> เราต้องเล่นแบบมีสติแบบสุดๆเลยนะครับไม่งั้นเรียบร้อยแน่นอน เออ เฮ้ยเปิดกล่องดีว่าได้อะไรเออสวยเลยพี่ชายเป็นน้ำมันนะครับแต่ว่ากระเป๋าเราเต็ม อ่ะกองกองไว้ก่อนนะครับเอ้ยนี่ไงผู้ช่วยเรา วิ่งมาเจอพอดีนะครับเดี๋ยวให้ผู้ช่วยเราไปเก็บ พวกน้ำมันที่กองอยู่ตรงสนามบาสก็แล้วกันแล้วก็วิ่งกลับฐานเลยผู้ชม อ่ะได้แกลลอนมาหนึ่งฐานมาหนึ่งนะฮะ โอเค นี่ฮะตอนนี้กองไฟเราเท่าไหร่วะเลเวลสี่ไปที่เรียบร้อยเออแล้วก็เฮ้ย เนื้อเฮ้ยผีหลอกกลางป่าว่ะท่านผู้ชม เนื้อแม่งวิบวับวิบวับ <laughs> ปะเรามาช่วยเด็กคนที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะมาเลยไอ้น้องพี่มารับแล้วเปิดกล่องสักหน่อยดูดิว่าอันนี้จะได้อะไรขอเป็นเอ้ยหอกไอโบไอโบไอโบมากัดตูดเอ้ยเป็นเมล็ดซีดนะครับ นี่ไงโดนไปเดโบ มาแลกเป็นกระเป๋าสักหน่อยผู้ชม ไหนๆ เอ็น พี ซี ก็โผล่มาแล้วนะครับ มาตอนนี้ก็วันที่สองใช่ไหม ออกฟาร์มต่อแบบต่อเนื่องเฮ้ยนี่ไงของดีนะครับกองไม้กองไม้เก็บไปเก็บไป นี่ฮะต้องหาพวกนี้แหละเราถึงจะมีชีวิตรอดได้นะครับ วันนี้เราเกิดรักโลกขึ้นมาไงเราไม่ตัดไม้ไงเฮ้ย กล่องพยาบาลชุดใหญ่เก็บไปเค้กเก็บไปนะฮะแล้วก็ เอาถังน้ำมันเป็นกะลอนนะเก็บไปให้หมดตอนนี้ อ่ะฮะเก็บไป ถ่านเยอะอยู่นะไอโบไอโบก็วิ่งตามเยอะเหมือนกันว่ะ ไอโบสามตัวนะฮะเราไม่สู้แล้วกันวิ่งกลับฐานดีกว่าท่านผู้ชมเหมือนจะมืดนะครับตอนนี้ นี่นี่นี่ เอามาใส่มาใส่ น้ำมันสองแกลลอนถ่านสามก้อนนะฮะน่าจะเลเวลห้าได้ไหมเลเวลห้าว่ะ <laughs> อ่ะตอนนี้นะครับเลเวลห้าไปแล้วสำหรับกองไฟของเราก็ออกฟาร์มต่อเฮ้ยของดี ไอโบไอโบไอโบถอยไปโบโบไม่เกี่ยวโบเออ ข้าจะเก็บไม้ไอโบก็กัดจังเลยโบ เก็บไปครับเก็บไปตอนนี้ฟาร์มแบบเรื่อยๆเฮ้ย ไมโครเวฟเก่าท่านผู้ชมแล้วก็ถ่าน อ่ะเดี๋ยวแวะขึ้นแท้งหน่อยไหมอุ้ยมืดว่ะต้องขึ้นแท้งจริงๆแล้วท่านผู้ชม หลบกวางก่อนเผื่อเจอกวางเผื่อเจอแพะนะฮะ ขึ้นไปเลยฮะปีนปีนไต่ๆขึ้นไปจังหวะนี้ ที่สูงคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ใช่เหรอวะ <laughs> เฮ้ยกระเป๋าเต็มแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูดิว่าข้างในแท้งมีอะไรเผื่อได้กระเป๋า ยี่สิบห้าช่องใช่ไหม เป็นอะไรวะโอ้โหกล่องธรรมดานะครับและแล้วเราก็เดินทางมาถึงเช้าวันที่สี่ทุกคนมาฟาร์มในเขตไบโอมภูเขาไฟนะครับนี่สิ่งที่เราต้องการก็คือพวกเก้าอี้ที่อยู่ตามบ้านพวกนี้เว้ยก็ เก็บมาให้หมดนะฮะ มีอีกปะ ไม่น่าจะมีเฮ้ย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 โรงพยาบาลต้องเข้าดิวะ ของดีนะครับ เจอโรงพยาบาลแล้วต้องเข้าให้ไวนะครับ มันเป็นจุดที่เราสามารถเอาตัวรอดกลางป่าได้ดีที่สุดท่านผู้ชม เพราะว่ามันมีชุดปฐมพยาบาลชุดเล็กชุดใหญ่นั่นเองนะฮะ เข้ามาเก็บให้หมดแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นถ้ำเด็กคนที่สองนี่ฮะไอโบอัลฟา โอ้โหวันนี้เราเล่นไซบอร์กนะครับ ก็เป็นอาชีพที่เอาไว้แจก เอฟ ซี คนดูนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะแจกคลิปไหนก็รอติดตามเอาไว้ละกัน เดี๋ยวพี่ปั้นวันไว้ก่อนละกันนะครับ กะจะปั้นวันเอาไว้สัก สองพัน วันนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าไซบอร์กตัวนี้นะครับ มีเพชรอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย เพชรนะฮะ ถ้าพี่เล่นจบก็น่าจะอัพเลเวลไซบอร์กได้ถึงเลเวลสองด้วยนะครับ น้องๆที่ได้ไปก็น่าจะยิ้มยิ้มหวานเลยอะ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ช่วยเด็กคนที่สองมาไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เก็บเนื้อสวรรค์ไปหน่อยนะฮะ อย่าให้ฐานเราไม่มีของกินเด็ดขาดนะ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเวลากลับฐานแล้วไม่มีอะไรกินเนี่ย เราก็ต้องแบกท้องออกมาหาข้างนอก มันเสียเวลาฟาร์ม เออ เข้าใจปะ <laughs> เฮ้ย กองไม้ โอ้แต่กระเป๋าเราเต็มนะครับ เก็บไม่ได้ เดี๋ยวค่อยวิ่งมาเก็บละกัน และตอนนี้นะครับก็เดินทางมาถึงวันที่สิบแล้วท่านผู้ชม โอ้โห พี่หมีเรานะฮะ วิ่งตามมาเป็นพัวเลยจังหวะนี้นะฮะ เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ดิ วิ่งเข้าบ้านก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวตุยแน่นอน หมีคือแม่งแบบวิ่งไวมากนะฮะ เป็นตัวที่พี่เกลียดที่สุดในเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่าแล้วนะครับ เออ หมีเนี่ย จริงๆ ส่วนเพื่อนๆเกลียด เฮ้ย ขวานแดง เพื่อนๆไม่ชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับ ในเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่าก็ลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะครับ ส่วนตัวพี่เนี่ยไม่ชอบมากที่สุดเลยก็คือหมีนั่นเองทุกคน เนี่ยไอหมีพวกเนี้ยนะฮะ วิ่งเร็วจัดตบแรงด้วยนะครับ อ่ะ ก็ระวังระวังมันหน่อยละกัน ดูดิ โอ้โห แม่งตบปัก โอ้ยสะดุ้งนะฮะ เก็บเก็บไป ดูดูวิ่งตามมาสองตัวนะครับ โอ้ย ฟาร์มแบบระแวงหลัง เฮ้ย ถังน้ำมันอันใหญ่ ไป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  วิ่งหนีให้ไวเอ้ย หมี หมีอะไรวะเนี่ย ทำแล้วหมีไปไหนอะ โอ้ เอา นี่ไง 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 เกมแหลกเหรอ มันไม่ยอมสปอนว่ะท่านผู้ชม คือต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆนะครับ มันถึงจะสปอนแล้ว นี่ไงท่านผู้ชม มันแหลกนะฮะ โอ้ย เรียบร้อยฮะ เป็นไง ดิ้นไปแล้วกลางป่า เดี๋ยวรอเพื่อนมาชุบก็แล้วกันจังหวะนี้ ของเต็มพื้นเลย <laughs> ตอนนี้ผู้ช่วยเราก็มาชุบเป็นที่เรียบร้อย พาไอโบมาอีกสองตัว อ้าว เฮ้ย เรียบร้อยฮะ <laughs> ขึ้นมาแล้ววะ คิดว่าจะโดนไอโบกัดตุยนะฮะ ป่าเดี๋ยวเราไปล้างแค้นกันนะผู้ชมนะครับ ไอหมีพวกนี้มันต้องโดนปืนคาร์ดแคนนอน ไป ลุย เอาปืนไซบอร์กยิงใส่มัน นี่ไง แล้วก็ควักปืนนี้มาด้วย นี่ไง ไรเฟิลยิงหน้ามันนะฮะ เล็งที่หัวจะได้แรงๆหน่อยผู้ชม อืม นี่ฮะ มันแหลกจริงๆนะฮะเมื่อกี้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งก่อน ค่อยๆเล็งทีละตัว ค่อยๆเล็งทีละตัว คือถ้าเรามีไรเฟิลสองกระบอกอะมันจะไวกว่านี้ไง แต่นี้เรายังไม่ได้แลกหนังมา เออ เรายังไม่ได้สะสมหนังหมาไปแลกนะครับ เลยถือได้แค่กระบอกเดียว อืม โอเค เหลืออีกสองตัว ไปเองเข้าไป เรียบร้อย โอเค โดนไปดิ ตัวสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม ไปเองเข้าไป ไปเองเข้าไป เรียบร้อยครับ เข้าไปช่วยเด็กกัน กล่องแดงไหม กล่องแดงหน่อยไหม โอ้โห กล่องทอง กล่องยังเกลือเลยอะ เกมนี้ อ่ะ มา เดี๋ยวเก็บ <laughs> เก็บของที่ตกลงมาจากตัวก่อนนะครับ เราเก็บมาเยอะซะด้วยดิ พอตายทีก็หล่นออกมาเพียบภาพไปหมดนะฮะ คุณดู ดูดิ <laughs> ดูของ <laughs> เอา เก็บเนื้อหน่อย เก็บเนื้อหน่อย เก็บไปกินที่บ้านครับ เนื้อหมี เนื้อหมี และตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เล่นได้มา ยี่สิบเอ็ด นาทีแล้ว ถึงเวลาต้องเคลียร์ด่านรอบแรกอะเนาะ ก็ยิงกันแบบเป็นงานนะครับ สลับกันยิงคนละนัดคนละนัดเป็นไง แป๊บเดียวนะครับ ก็เคลียร์ได้แล้วท่านผู้ชม ไม่เปลืองลูกกระสุนด้วย ขอเปิดกล่องแดงละกัน ดูไอ้กล่องแดงได้อะไร ขอเป็นเลื่อย เฮ้ย เลื่อยไม่เอาโห เปิดเอาโลกอะ ลืมไปว่าเราจะไม่ตัดไม้นะครับ <laughs> อ่ะ เปิดกล่องเพชรต่อ ขอเลื่อยเฉยเลยว่ะ ลืมไปว่าเราจะไม่ตัดไม้ แล้วเอาเลื่อยมาทำอะไรใช่ไหม มันต้องเป็นเกาะแดงเนี่ยวะพี่ชาย อ่ะ ท่านผู้ชม และตอนนี้นะครับ เราก็เดินทางมาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราต้องสร้างหม้อหุงข้าวอัตโนมัติหน่อยละกันนะครับ ก็ อ่า ด้วยการที่เราจะต้องประหยัดไม้ใช่ไหม เอาวางไว้ตรงนี้ดีปะวะ อ่า วางไว้ตรงหินดีกว่าไหม เอาวางไว้ตรงหินก็ได้ครับ ตรงนี้แหละ อ่ะ ด้วยความที่เราต้องประหยัดไม้นะครับ เราก็จะไม่สร้างตัวกำแพงไม้นะครับ แล้วก็เอามาวางไว้แบบนี้แทนนะ เอาวางไว้แบบนี้แทน แล้วก็ประมาณนี้ เอาพวกเนื้อพวกนี้นะครับ มาใส่ได้เหมือนกันทุกคน อ่ะ เราไม่ตัดไม้เราก็ต้องประหยัดไม้นะ จะสร้างอะไรมันก็ต้องแบบว่าวางแผนนะครับ ให้รอบคอบใช่ไหมล่ะ นี่ครับ ก็ทำอาหารออโต้ได้เหมือนกันทุกคนเห็นปะ เฟี้ยวปะ คืนนี้ลัทธิมาบุกนะครับ ก็ขึ้นมายืนบนสายล่อฟ้าเลยนะฮะ ยิงฟรีไป แต่ไอ้พวกที่ถือหน้าไม้เนี่ยมันยิงเราโดนไง โอเค ประมาณนี้ อือฮึ โดนไปเด้พี่ชาย งงไปเด้เฮ้ย กูโดนยิงจากไหนวะ ฮัลโหล งงดิ งงดิ หาไม่เจอดิ อ่ะเคลียร์เสร็จหมดเป็นที่เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราไป เล่นอย่างอื่นกันต่อดีกว่านะฮะและตอนนี้นะครับก็วันที่สามสิบหกมาแล้วนะครับก็มาที่ทั่งเหล็กหน่อยละกันเพื่อที่จะคราฟค้อนนะฮะ อ่ะเก็บมา ทั่งเหล็กเรามันเปลี่ยนไปนะเพราะว่ามันโดนอุกกาบาตนั่นเองอ่ะคราฟค้อนก่อนนะตอนนี้ อ่าเหมือนเดิมไม้ห้าชิ้นเหล็กห้าชิ้นนะครับสำหรับค้อน แล้วก็เก็บเนื้อพวกนี้ขึ้นมา เอ้ยตรงนี้เก็บไม่ได้ว่ะโอ้มันอยู่ใต้แท่นเก็บไม่ได้นะก็เก็บเท่าที่เก็บได้แล้วกัน ค้อนก็คราฟเสร็จแล้วทุกคนอ่ะ เสร็จละเก็บเก็บมาทุกคนตรงนี้ไมโครเวฟโอเค และตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่สี่สิบเอ็ดแล้วคนดูนะครับก็เอ้ยเอ้ยไอ้พวกนี้อะไรวะเนี่ยมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยเฮ้ยกวางเฮ้ย โอ้กวางตาแดงด้วยนะครับคืนนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟฉายจีมันเข้าไปจีตามันเข้าไป <laughs> จีตามันเข้าไปอย่าให้มันตบเรา โอ้มันตบแรงมากอ่ะบอกเลยโดนทีครึ่งหลอดอ่ะอุ้ยเอ้ยไอ้โบมาจากไหนเนี่ยโบมึงทุกงานอีกแล้วนะโบ อ่ะกลับมาถึงฐานนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปหาพวก หินอุกกาบาตทุกคนเออเช้าสักทีนะครับมาหาหินอุกกาบาตต่อคุณผู้ชม อ่าฮะเคาะไปครับเคาะไป เราต้องอัปเกรดขวานนิดนึงนะครับถึงเราจะไม่ตัดไม้แต่เราก็อยากจะถืออะไรที่มันสวยๆงามๆอะครับ <laughs> เอาไปหิน หินเหลืองสามแล้วก็หินแดงแปดนะครับวางลงไปก็จะได้ตัวอัปเกรดขวานมาแล้วหนึ่งอันนะผู้ชม นี่ครับ โอเคอ่ะก็เดี๋ยวกดใช้เลยแล้วกันถือขวานขึ้นมานี่ ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเป็นไง โอ้โหหัวแดงขวานทองนะฮะ <laughs> สีมันตัดกับหัวซะเหลือเกินจังหวะนี้ อ่าฮะ เก็บไม่ได้จริงๆนะครับ และตอนนี้นะครับก็มืดแล้วผ่านพ้นคืนนี้ไปก็จะเข้าสู่วันที่ห้าสิบทุกคนก็เดินทางมาถึงครึ่งเกมแล้วนะครับ พ้นคืนนี้ก็จะได้เพชรอีกสองเม็ดนี่ไงมาพอดีเลยนะฮะเพชรสองเม็ดแบบตึงๆ เล่นเก้าสิบเก้าวันครบเก้าสิบเก้าวันได้อีกสามเพชรใช่ไหมมันก็จะเป็นห้าเม็ดพอดีทุกคนอ่ะฮะ มาก็เข้าสู่วันที่ห้าสิบเอ็ดใช่ไหม ถึงเวลาในการสร้างรั้วแล้วทุกคนเราไม่ตัดไม้ใช่ไหมรั้วที่เราจะสร้างนะครับก็เป็นรั้วตัวนี้เลย เอาโลงเก็บไม้มาล้อมรอบนะครับหนึ่งโลงใช้ ห้าน็อต หรือใครจะใช้ตัวชั้นวางของก็ได้นะมันใช้แค่สองน็อตนะครับแต่พี่ขอใช้ตัวโลงเก็บไม้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันใช้น็อตเยอะดี <laughs> <laughs> ใช่เหรอวะ เหตุผลนี้ใช้ได้ด้วยเหรอวะ เพราะว่ามันใช้น็อตเยอะดีนะครับ อ่ะ ก็วางๆไปตามรอยป่าเลยทุกคนนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ ใครวางได้แบบไหนก็วางเข้าไปเลยนะครับ วางตามรอยป่า เดี๋ยวเรามาเทสดูกันดีว่า เฮ้ย ไอ้รั้วโรงเก็บไม้เนี่ย มันจะสามารถทนทาน แล้วก็ป้องกันไอ้พวกลัทธิได้หรือเปล่านะครับ ก็วางๆไปตอนนี้ ตรงนี้ อ่ะฮะ วางไว้ก่อนเดี๋ยวนะ โอเค วางได้นะครับ วางได้ อ่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับรอยป่าเป๊ะๆนะครับ แต่ก็วางได้ก็โอเคแล้ว นี่นี่เป็นไง สวยปะ นี่ฮะ เออ วางวางไปทุกคน โป๊ะปะ โป๊ะปะ ให้มันป้องกันได้ก็โอเคแล้ว นี่ฮะ วางไป เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้แปลกๆ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า หยิบค้อนขึ้นมาวางตรงนี้ใหม่หน่อยนะครับ มันไม่สวย อ่ะ ขยับถังน้ำมันหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็วางลงไปทุกคน ปักลงไปนะครับ นี่เป็นไง เฮ้ย เอาเรื่องพี่ชาย อ่ะ ฝั่งนู้นยังแหว่งอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเสริมฝั่งนู้นใหม่ สร้างมานะครับ สักสิบอัน ยี่สิบอันสร้างมา เอามาวางต่อครับ คือเหลือตรงนี้แค่แหว่งเดียวไง ตรงนี้เสร็จก็โอเคแล้วทุกคน อ่ะฮะ วางวางไป นี่ครับ เป็นไง สวยปะ วางโป๊ะปะโป๊ะปะไป แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ เสร็จแล้ว เป็นไง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว วางตรงนี้ใหม่หน่อยแล้วกันนะครับ รู้สึกว่ามันไม่สวย <laughs> ตรงไหนไม่สวยก็รื้อวางใหม่แค่นั้นเองนะฮะ เรามีค้อนเว้ย อ่ะฮะ เรียบร้อยครับ ตรงนี้อันสุดท้ายละ วางโบ๊ะลงไปท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฐานเนี่ยมันสามารถป้องกันลัทธิได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ฐานเราก็คูณห้าคูณห้า เดี๋ยวเราต้องสร้างเตียงสักสองเตียง เตียงอะไรที่มันใช้ไม้น้อยที่สุดก็สร้างอันนั้นแหละนะฮะ อ่ะ เห็นปะ เห็นพวกลัทธิไหม เนี่ย เห็นปะ เฮ้ย มันป้องกันได้เหมือนกันว่ะท่านผู้ชม เป็นไง ดีปะ ดีไหม เราไม่ต้องตัดไม้ครับ ตัดปัญหาเรื่องการตัดไม้นะครับ ใครขี้เกียจตัดไม้ก็สร้างแบบนี้ได้ เพราะว่าเหล็กอ่ะมันหาง่ายนะครับ <laughs> ได้เวลาวางแปลงแครอทนะฮะ ก็ซื้อมาประมาณ เท่าไหร่วะ ห้าแปลงวะ ไม้ไม่พอจริงๆนะครับ จะบอกว่าเกมนี้อ่ะเหมือนมันแกล้งอ่ะ พอเรามาทำ challenge ไม่ตัดไม้ใช่ไหม เพื่อนๆเชื่อไหมว่าบ้านที่อยู่กลางป่าที่มันมีเก้าอี้ไม้เยอะๆอ่ะ เราไม่เจอเลยเว้ย เออ เนี่ยฮะ แล้วนี่คือพวกลัทธิ เห็นปะ เดินแบบนี้เลยทุกคน เดินแบบนี้เลยครับมันยังไม่เห็นเราเลยท่านผู้ชมนี่ฮะก็ถือว่าปลอดภัยใช้ได้เลยนะเห็นไหม บอกแล้วนะครับตัดปัญหาเรื่องการตัดไม้ และตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงคืนที่แปดสิบมาเคลียร์ dungeon level สองเมื่อทุกคนก็มาเคลียร์คนเดียวนะฮะ จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ dungeon level สองเป็นไงไวป่ะ <laughs> เดี๋ยวเปิดกล่องหน่อยแล้วกันนะฮะดูดีว่ากล่องแดงจะได้อะไรขอเป็นเกาะแดงได้ไหม คือมันต้องเป็นเกาะแดงอ่ะท่านผู้ชม เลื่อยเราไม่อยากได้นะครับคือถ้าเปิดได้เลื่อยมานี่คือแบบว่าเออเลยนะ จังหวะที่แบบอยากได้เลื่อยแม่งไม่ได้นะครับจังหวะอยากได้ไม่ได้ใช่ไหมจังหวะไม่อยากได้เสือกได้ <laughs> อะไรประมาณนั้น <laughs> อ่ะ เปิดเป็นปั๊บเฮ้ยเกาะแดงจริงๆว่ะคนดู โอเคสวย นี่ฮะคืนที่แปดสิบเจ็ดเข้ามาแล้วตอนนี้ยิงเป้งเข้าไปดูดิมันจะเข้ามาไหม เห็นปะ มันก็ไม่เข้ามาว่ะ เดี๋ยวเราสะสมลัทธิเอาไว้เยอะๆแล้วก็มาแอบซุ่มยิงบนนี้ดีกว่าไหม เพราะว่าบนนี้เราสามารถมองเห็นได้รอบทิศทางเลยนะท่านผู้ชม นี่ครับและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงคืนที่เก้าสิบสี่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็อยู่ในเขตไบโอมภูเขาไฟนั่นเองรอเช้าก็ จะครบ เก้าสิบเก้าวันก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับจังหวะนี้ อ่ะรอเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไป บูชายันพวกลัทธิด้วยนะฮะแล้วก็ไป โซโล่บอสนะฮะไปจัดการบอสนั่นเองไม่ใช่โซโล่นะเออ นี่ฮะเก้าสิบเก้าวันเป็นที่เรียบร้อยเราได้เพชรมาอีกสามเพชรรวมแล้วห้าเม็ดนะ จาก วันที่ห้าสิบได้สองเม็ดใช่ไหมแล้วก็วันที่เก้าสิบเก้าได้อีกสองเม็ดนะครับโอเคปะ ประมาณนี้ โอเคแล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในเขตที่จะต้องใช้พวกลัทธิบูชายันแล้วเดี๋ยวเช็คในกระเป๋าก่อนว่ามีอะไรแปลกปลอมหรือเปล่านะครับ ก็มีแต่พวกลัทธิเต็มไปหมดนะครับยี่สิบห้าตัว <laughs> ยี่สิบห้าตัวที่เราเตรียมเอาไว้ท่านผู้ชม เดี๋ยวโยนไปเลยนะครับรวมของผู้ช่วยเราด้วยก็เป็น ห้าสิบตัวพอดีนะฮะโยนลงไปเลยท่านผู้ชมโยนลงไปแบบนี้เลยครับโยนแบบสะใจไปเลยดูดิดูดิ โอ้แล้วของเราดูดิโยนรัวๆเลยครับ ปั๊บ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 เป็นไงแล้วดูของที่มันเสกออกมาเลยดูเส้นดูเส้น โอ้โหดูดิ เป็นไงท่านผู้ชม เยอะป่ะเฮ้ยไม่ได้ดับไฟเลยเหรอ โอ้โหดับไฟไม่ออกเลยว่ะ เออได้หน้าไม้มาสองอันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาจัดการบอสกันหน่อยดีกว่าท่านผู้ชม นี่ครับก็ใส่เจมแดงที่เราได้มาเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้เก็บมาเก็บมา มาจัดการบอสดีกว่าก็เอาหน้าไม้นี่แหละที่เราได้มานะฮะยิงใส่มัน ยิง ยิงใส่มันให้มันติดไฟไป นะฮะ บอสใหม่ก็ต้องด้องด้วยของใหม่อืมเอาปืนเลเซอร์ย้ำเข้าเบ้าหน้าไปทีหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ยิงไปอีกที อ่ะฮะอือหือเห็นไหมทุกคนเห็นมุมซ้ายล่างไหมครับ สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด เพชรนะฮะสำหรับ ไอ ดี ไซบอร์กตัวนี้จะเป็นของใครก็รอติดตามกันได้เลยเฮ้ย ได้ดาบไฟว่ะ เนี่ยฮะเรามาเอาเข่าด้วยไงเดี๋ยวเราจะไป เอ เอฟ เค ให้ได้ประมาณสัก สองพัน วันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวอีกทีนึงก็คลิปนั้นก็จะเป็นคลิปแจกละกันนะฮะอ่ะประมาณนี้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าชอบ ในการสร้างฐานโดยไม่ใช่ไม้นะครับถ้าชอบการเล่นแบบไม่ตัดไม้นะครับก็ฝาก กดไลค์ให้พี่หน่อยละกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยกดติดตามให้นิดนึงแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดละกันนะผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ